อุ้ยอย่าเพิ่งแซวใจเย็นพี่ฟ้าคนเดียวหู เท่
โอ้โหชุดกิ๊บ พี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่พีฝากขนมเกี๊ยวมาให้ฝากที่คนขับรถไว้แล้วนะ
ครับกลับบ้านกันดีๆนะทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะ ระวังฝนด้วย เดี๋ยวเจอกันอีกที
ยี่สิบสอง
ที่ตรังวันที่ยี่สิบสองนะคะ
ที่ตัง
แฟนชาลอตสวยมาก
ไม่ ไม่หาร ไม่หารนะ
ไม่หารนะ
ชอบไหมวันนี้
ชอบ
หนูว่ามันต้องสั้นอีกอะพี่ฟ้า
มันต้องสั้นกว่านี้อ่ะ
มันต้องสั้นอีกนะ
อะไรนะ
ปะเนี่ยอ่าน
หาอะไรทำไปเรื่อย
ใกล้ไป
เดี๋ยวไม่สบาย
หายไปนานนะหายไปนานนะ
กลับบ้านกันดีๆนะทุกคนวันนี้จะอยู่นานไม่ได้พรุ่งนี้เช้ามาก พรุ่งนี้ต้องมีพรุ่งนี้ไปเวิร์กช็อปแล้วก็เรียนด้วยหลายอย่าง
บ๊ายบายค่ะ
ผมสวยมาก
นี่บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพี่ฟ้า
เฮ้ยได้มีเวลาได้กับชาลอตแล้วนะ
บ๊ายบายพี่ฟ้า
แต่ฉันก่อนวิ่งไปก่อนวิ่ง
ไหนอะไหนอะ
ต้องวิ่งตากฝนฉันต้องวิ่งตากฝนค่ะ ฉันวิ่งตากฝนก่อนค่ะ
แม่เร็วแม่เดี๋ยวล้ม
ในตากฝนด้วยทุกคนเป็นกำลังใจพี่ขวัญหน่อยเร็ว
น้ำมนต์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 แห่งความโชคดีแม่
ๆน้ำมนต์ ขอกำลังใจหน่อยค่ะให้คนที่
สู้ๆครับ พี่ฟ้าขึ้นตรงไหน
ไม่รู้อะทุกคนขอกำลังใจหน่อยกดขอหัวใจหัวรัวรัว
ชาลอตมาแล้ว
ชาลอตมาเหรอ
เออเอา ไป
ไม่ไปด้วยกันเนี่ยพี่ฟ้าจะเสร็จแล้ว ไหนอะชาลอตอะ
นู่นน่ะเดินไปตรงนู้นแล้ว
ไปดิไป
เอามาสิ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
พี่ฟ้าไม่ต้องพี่ฟ้าแล้วเหรอเออเอาโทรศัพท์ไป ทุกคนให้พี่ขวัญไปเอาชาลอตให้ไม่ใช่เอาชาลอต เอาไมโครเวฟให้ชาลอต เอาไมโครเวฟให้ชาลอต
พี่ฟ้าคลิปมาเพราะแฟน
พี่สัน
ติ่งยังไงให้ได้แฟนอ่ะ พี่ตามพี่ฟ้ามาตั้งนานไม่เห็นได้แฟนมั้งเลย
พี่สาร พี่ฟ้า bye bye นะ พี่ฟ้าทางนี้ด้วย bye bye พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าไม่สนใจหนูเลยพี่ฟ้า bye bye พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า
พี่ฟ้าทางนี้
พี่มา
พี่ฟ้าทางนี้บ้าง
พี่มา
เขาไม่หันทางนี้เลย
เดี๋ยวชาลอตอยู่ไหนวะ โอ้ยพี่มันสั่นใจเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
จะดูแม่ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ชาเดินไปชาเดินไปเร็วมากพวกนี้ก็ยืน ไม่รู้ให้ยังไง โอ้ย
โอ้ยเปียก
ตายแล้วรองเท้ากูแฉะเลยทีเนี้ย
สูงร้อยแปด
ตายแล้วกู สู้ชีวิตจัด ไม่ดู